คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่ได้สนับสนุนให้คนเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
พี่น้องจ้าพี่น้องนะคะ แนวทางฮานอยวันที่เก้าก็ออกแล้วเนาะจ้าเนาะนะคะ แต่ว่าหวยพี่หลิวฮานอยปกติว่าเข้าเนี่ยนะคะ มาเข้าฮานอย วี ไอ พี นะคะหกเจ็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็สี่แปดบนล่างเลยนะคะ แต่ว่าเข้าตัวกลับเนาะจ้าแต่ว่าเข้ากับไปกลับ เข้าตัวกลับนะคะพี่หลิวให้หนึ่งเจ็ดแปดสี่นะคะ บนล่าง วี ไอ พี นะคะ แตกเลยนะคะ เข่าแล้วจ้าเข่าบนล่างเด้อจ้านะคะนะคะ ตามต่อกันเลยนะคะเพื่อนๆจ้านะคะ ตามต่อกันเลย สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ มื้อนี้นะคะ พี่หลิวก็มีแนวทางฮานอยนะคะ วันที่สิบพฤศจิกายนหกสี่นะคะ เดือนเด่นนะคะ เด่นห้ากับหกนะคะ เพื่อนๆจ้าหลังจาก เข่า วี ไอ พี เนาะจ้าวันที่เก้านะคะ เข่า วี ไอ พี บนล่างเนาะจ้าเข้าตัวกลับแต่ก็ถือว่าเข้าเนาะจ้าเนาะ หนึ่งเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งกับแปดสี่เนาะจ้าเนาะปังแล้วนะคะ ตามต่อกันเลยนะคะ เมื่อนี้พี่หลิวกระไห่ก็มีสองหนึ่งนะคะ วิ่ง เอ่อเด่นห้าเด่นหกวิ่งหนึ่งนะคะ นะคะมีสองหนึ่งนะคะ หนึ่งห้าหกหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ตามนั่นนะจ๊ะไว้ในตารางนะจ๊ะ อ่าสองสี่หกสี่ห้าสี่นะคะ ถ้าเบิ้ลมาก็จะ ห้าห้าหกหกเก้าเก้าเด้อพี่น้องจ้าถ้าเบิ้ลมาเนาะจ้านะคะ ตามต่อกันเลยนะคะขอให้ปังอีกนะคะเนาะเนาะ นะคะเลขกับบหลายโตดอกเนาะพี่น้องจ้านะคะ ท่านที่เข้ามานะคะ ท่านที่เข้ามารับชมนะคะ นะคะ นี่เป็นเพียงแนวทางนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีไม่ควร ควรที่จะได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ นะคะ ท่านที่มารับชมนะคะ ฝากช่องพี่หลิว แม่หลิวพารวยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะคะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้รับ คลิปใหม่ๆทำฮานอยไว้ที่บ้าน แม่หลิวพารวยนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยมีโชคมีลาภนะคะ ร่ำรวย ร่ำรวยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ